สามนิ้วเดียวพอ
พี่สาขาไฟพอไหมอ่ะเอาไหม
ไม่ถ้าจะถือยาวเดียวเอาเอาพร้อมครับหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
เดี๋ยวเปิดไฟให้แป๊บหนึ่งเขากำลังเปิดไฟอยู่
ตรงนี้จ้าพร้อมนะครับหนึ่งสอง ครับเลยครับหนึ่งสองยิ้มเยอะเลย
โอเคโอเคเรียบร้อยค่ะ
พี่เองนั่นแหละ พี่เองนี่แหละ
คุณหมอคะคุณคะค่ะ อ่าเอ๊ะเอ๊ะ
หญิงหญิง
เห็นคะ
ต้น เออเป็นหลุมโอ้เป็นสองหลุมแล้วอยู่หลุมนี่แหละเป็นสองหลุม สวย อะไรหญิงหญิง
และกล้องนี้นะครับ ขอบคุณครับ
เออเออโอเค
ครับครับหนึ่งสองสาม
แอร์แอร์เอาแอร์
ขอมองกล้องนี้ก่อนนะครับ รูปนี้นะครับหนึ่งสอง แล้วตรงนี้นะครับ ครับหนึ่งสองสาม
คนนั้นเก่งมาก นานหน่อยนะ คุณหมอสุรเดช เอ่อทำให้ตา เดี๋ยวจะถ่ายจะมีถ่ายมาอีกไหม
ครับ ตรงนี้นะครับ พร้อมครับหนึ่งสองสาม พร้อมครับหนึ่งสองสาม ขอทีวีด้วยครับ
เนี่ยเราไม่ได้โกรธที่แบบ แต่มีรู้ไหมที่มันยังเช้าอยู่
จากกองทุนในครั้งนี้เนี่ยนะคะได้สานฝันกันไปถึงไหนบ้างแล้วนะคะเรามาฟังนะคะเรื่องข่าวดีนี้นะคะจากทางด้านของผู้บริหารของแบรนด์และก็เหล่าคุณแม่นะคะที่มีพลังแห่งรักที่ยิ่งใหญ่กันเลยดีกว่านะคะสำหรับในโอกาสนี้ค่ะท่านแรกเลยนะคะขอเรียนเชิญนะคะทางด้านของท่านผู้บริหารคุณตุลวงศ์สุภสวัสดิ์ผู้จัดการทั่วไปบริษัทเซเลบอสประเทศไทยจำกัดค่ะ เชิญค่ะ และท่านต่อมานะคะขอเรียนเชิญคุณยาย่า Urassayaclub นะคะแบรนด์ Love Ambassador ของแบรนด์ลังนกแท้ค่ะ
คุณเดิมอะไรนะ
สวัสดีค่ะ เรียนเชิญค่ะและท่านต่อมานะคะขอเรียนเชิญนะคะคุณแม่น้องฟิล์มและก็น้องฟิล์มค่ะด้านบนเวทีเลยนะคะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับด้วยค่ะ พร้อมทั้งนะคะคุณแม่น้องต้นน้ำนะคะด้านบนเวทีของเรานะคะพร้อมทั้งคุณแม่น้องวินและก็น้องวินด้วยค่ะเรียนเชิญเลยค่ะ เรียนเชิญด้านบนเวทีเลยนะคะ สวัสดีค่ะเรียนเชิญค่ะ
บอกว่าจากหมอรักษามะเร็งทำให้คนไข้
มาพร้อมกับ
แปลว่าอะไร
น้องวินตัวน้อย คะ
ว่าเป็นหมอนี่มันเจ็บ เด็กพูดตรงนะ ไม่โกหก แล้วบอกอยากเป็นหมอรักษามะเร็ง
เชิญเลยนะคะด้านหน้ากับเราเลยค่ะ
มะเร็งเนี่ย แล้วรักษาให้ไม่เจ็บเออ
เอาละค่ะสำหรับในโอกาสนี้เองนะคะเดี๋ยวขอเรียนเชิญทุกท่านนะคะนั่งพูดคุยกับเรานะคะอย่างบรรยากาศสบายๆกันเลยดีกว่านะคะสวัสดีทุกท่านด้วยนะคะ เอาละค่ะสำหรับในช่วงเวลานี้นะคะแน่นอนค่ะเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยแล้วก็สัมภาษณ์กันด้านบนเวทีแบบเจาะลึกกันมากยิ่งขึ้นนะคะเชื่อว่ามีหลายๆท่านอยากจะรู้ข่าวดีนะคะของแต่ละครอบครัวนะคะที่ได้นะคะจะเจอกับทางด้านของโรคมะเร็งนะคะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าได้ผ่านเรื่องร้ายๆกลับมาเป็นเรื่องดีแล้วนั่นเองนะคะเอาละค่ะก่อนอื่นต้องถามทางด้านของคุณตุลกันก่อนเลยละกันนะคะถึงที่มาที่ไปค่ะของโครงการนี้แบรนด์ลังนกแท้เพื่อกองทุนโรคมะเร็งในเด็กในพระอุปถัมภ์ของเราค่ะ
เนื่องในโอกาสวันแม่นะครับ ซึ่งก็เป็นเทศกาลสำคัญของการแสดงความรักระหว่างลูกกับแม่นะครับ แบรนด์รังนกแท้เราก็จัดโครงการ พลังรักของแม่ที่ยิ่งใหญ่
ค่ะ
นะครับ เพื่อเป็นการตอบแทนความรักให้แม่ ทีนี้เนี่ยในปัจจุบันนี้ผู้ป่วยโรคมะเร็งในเด็กเนี่ยก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ
มีแม่ที่มีลูกเนี่ยป่วยเป็นมะเร็ง ซึ่ง คุณแม่เนี่ยก็มีความยากลำบากมากนะครับนอกจากนี้เนี่ยคุณแม่บางท่านก็ยังขาดเงินในการรักษาลูกนะครับ
ค่ะ อืม
เราตระหนักถึงตรงนี้ก็เราก็เลยเข้ามาช่วยรณรงค์เพื่อให้ทุกๆคนเนี่ยได้ทราบถึงโครงการกองทุนโรคมะเร็งในเด็กในพระอุปถัมภ์นะครับเพื่อช่วยให้เด็กเนี่ยมีโอกาสรักษาแล้วก็หายจากโรคมะเร็งได้
ค่ะ อืม
นะครับ เพื่อที่เขาเนี่ยจะสามารถไปใช้ชีวิตในการดำรงชีวิตเป็นไปตามฝันของเด็กๆนะครับ ซึ่งก็มีอยู่หลายรายที่สามารถที่จะหายขาด
ค่ะ
แล้วก็เติบโตได้เป็นผู้ใหญ่ แล้วก็ไปประกอบอาชีพต่างๆของเขาได้เลยนะครับ
ค่ะ
เราก็อยากจะให้ทุกๆคนเนี่ย ได้บริจาคนะครับ ได้ ทราบถึงกองทุนโรคมะเร็งในเด็ก แล้วก็ทุกๆกระเช้าของแบรนด์เนี่ยก็มีส่วนในการช่วยบริจาคให้กับกองทุนโรคมะเร็งในเด็กด้วย
ค่ะ อืม
ซึ่งแบรนด์รังนกแท้เนี่ยเราได้บริจาคให้กับกองทุนโรคมะเร็งในเด็กในพระอุปถัมภ์มานานแล้วครับ
ค่ะนะคะก็ถือได้ว่าเป็นโครงการที่ดีมากๆเลยแล้วก็ในวันแม่ปีนี้เนี่ยนะคะนอกจากที่จะได้มีกระเช้านะคะในการดูแลกับคุณแม่แล้วนะคะก็ยังได้ชวนคุณแม่ได้ร่วมทำบุญด้วยนะคะมาทางด้านของ Brand Love Ambassador นะคะโดยคุณญาญ่าอุรัสยาในฐานะที่เป็น Brand Ambassador ในครั้งนี้เนี่ยนะคะรู้สึกอย่างไรบ้างคะกับโครงการในครั้งนี้ค่ะ
จริงๆสำหรับญาญ่านะคะ ความรักที่แม่มอบให้เราเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่มากๆค่ะคือทุกวันนี้คุณแม่ก็คือแบบว่าทุกทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตเหมือนกันค่ะ
ค่ะ
ก็เป็นกำลังใจที่ดีที่สุดที่ทำให้เราก้าวหน้าทำทุกอย่างให้เต็มที่ค่ะ
ค่ะ
ก็ภูมิใจมากๆค่ะที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในโครงการนี้นะคะ ตอนที่ถ่ายโฆษณาก็เจอน้องๆกับคุณแม่ทุกคนค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ประทับใจมากๆค่ะ เพราะว่า เราดูไม่ออกเลยค่ะว่าน้องป่วยค่ะ เพราะว่าน้องมีรอยยิ้มที่สดใสมากๆ
อืม
แล้วหนูเชื่อว่ารอยยิ้มที่ น้องๆมีคือมาจากกำลังใจแล้วก็ความรักที่ยิ่งใหญ่ของคุณแม่ค่ะ แต่ว่าก็ยังมีเอ่อน้องๆกับครอบครัวอีกหลายครอบครัวที่ยังต้องการความช่วยเหลือค่ะ เพราะฉะนั้นถือว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่ดีมากที่ทำให้ทุกคนได้ทราบว่าจริงๆเด็กๆก็สามารถเป็นมะเร็งได้ค่ะ ก็อยากให้ทุกคนนะคะร่วมมาเป็นส่วนหนึ่งนะคะในโครงการแบรนด์รังนกแท้ความรักของแม่ที่ยิ่งใหญ่เพื่อกองทุนโรคมะเร็งในเด็กค่ะ อยากให้ทุกคนมาช่วยกันนะคะ ให้น้องๆทุกคนได้กลับมาเอ่อทำความฝันให้เป็นจริงให้ได้
นะคะนี่ก็เป็นตัวแทนนะคะจากแบรนด์รังนกแท้ของเรานะคะยังไงก็เชิญชวนนะคะแรกของพี่ๆสื่อมวลชนนะคะแล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านในวันนี้ที่ได้เดินทางมาที่นี่ก็อย่าลืมนะคะสามารถที่จะร่วมบริจาคกันได้แล้วตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปด้วยนะคะเอาละค่ะแต่ว่าวันนี้เนี่ยนะคะแน่นอนว่าพลังแห่งรักของแม่นั้นนะคะจะยิ่งใหญ่เพียงใดวันนี้เรามีภาพยนตร์นะคะหนังสั้นหนึ่งเรื่องที่เราจะให้ทุกท่านได้รับชมกันตั้งใจดูกันดีๆนะคะเพราะว่าเรื่องราวเรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากค่ะกับพลังแห่งรักของแม่ถ้าพร้อมแล้วเราไปชมพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ
ผมฝันอยากเป็นนักบิน แต่คงเป็นไปไม่ได้ เพราะหมอบอกว่าผมเป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาว มีแต่แม่
ช่วยด้วยค่ะ
ที่เชื่อว่าผมทำได้
แสดงดีอ่ะ
หลังจากที่ให้คีโมแล้วเนี่ยพยายามอย่าให้ไข้ขึ้นสูงนะครับ
มันน้ำตา
ไหวไหมลูก นี่ของโปรดฟิล์มเลยนะ ฟิล์มครับอดทนหน่อยลูกลูกไม่สบายอยู่
ลูกเป็นอย่างเงี้ยไม่เหนื่อยบ้างเหรอ
เราอะแค่เหนื่อย แต่เขาอะเจ็บ มันเทียบกันไม่ได้หรอกจ้ะ จ้ะ
กันบ้างคะหลังจากที่ได้ชมนะคะภาพยนตร์ในเรื่องนี้มีใครน้ำตาซึมบ้างคะโอ้โหอยากให้ปรบมือเป็นกำลังใจให้กับคุณแม่น้องฟิล์มและก็น้องฟิล์มด้วยนะคะเพราะว่าหลังเรื่องนี้เนี่ยนะคะเป็นหนังที่นะคะมาจากเรื่องจริงนะคะซึ่งวันนี้เนี่ยน้องฟิล์มแล้วก็คุณแม่น้องฟิล์มเองนะคะก็ได้นั่งอยู่ตรงหน้ากับเราแล้วนะคะซึ่งแน่นอนค่ะวันนี้เดี๋ยวเราจะไปฟังความรู้สึกของคุณแม่น้องฟิล์มกันก่อนดีกว่านะคะว่ารู้สึกอย่างไรบ้างคะที่ได้มีโอกาสนะคะเข้ามาอยู่ในโครงการในครั้งนี้ค่ะ
ก็ขอขอบคุณแบรนด์รังนก ที่ทำให้เรื่องของแม่ได้มาช่วยเหลือคนหลายๆคนในก็สมทบทุนกองทุนโรคมะเร็งในเด็กนะคะ
ค่ะ
จริงๆแล้วมีหลายสิ่งหลายอย่างที่มันถ่ายทอดไม่หมดนะคะ แต่ว่าที่ถ่ายทอดมาจาก
ค่ะ
ถ่ายทอดมาจากชีวิตจริงของเรา แล้วเป็นประโยชน์กับหลายๆคน
ค่ะ
ซึ่งถามว่าแม่เหนื่อยไหมเหนื่อย แต่แม่ไม่เคยท้อ แม่แค่เหนื่อย แต่ลูกแม่เจ็บ เจ็บที่แบบคนหลายๆคนพูดว่าลูกแม่ต้องตาย แต่แม่ไม่เคยเชื่อว่าลูกแม่ต้องตาย กำลังใจในครอบครัว แม่คิดว่าครอบครัวแม่ไม่ยอมแพ้ แม่แม่ไม่มีทางปล่อยให้ลูกแม่ตาย วันนั้นก็เป็นจริง และลูกแม่ก็กลับมาเข้มแข็งและแข็งแรง เป็นปกติ เป็นที่ชื่นใจของแม่เหมือนเดิม
ค่ะ โอ้โฮ เป็นพลังแห่งรักที่ยิ่งใหญ่จริงๆนะคะแหมฟังแบบนี้แล้วก็รู้สึกตื้นตันไปด้วยเช่นกันนะคะ มาถามความรู้สึกของน้องฟิล์มบ้างดีกว่าค่ะว่าในช่วงเวลานั้นเนี่ยคุณแม่ได้ดูแลน้องฟิล์มยังไงบ้างค่ะ
แม่ก็จะอ่าคอยเที่ยวไปเที่ยวมาโรงพยาบาลครับผมในการที่เฝ้านะครับผมแล้วก็ในคือในระยะนั้นนะครับให้เคมีบำบัดไปอ่าระยะแรกก็จะไม่สามารถทานได้มากอะไรเงี้ยครับแม่ก็จะต้องอ่าทำอาหารจากบ้านเลยครับเพื่อที่จะไปให้ทานที่โรงพยาบาลเงี้ยครับผมแล้วก็ก็คือไม่สามารถที่จะซื้อข้างนอกได้ครับก็ต้องทำเองเท่านั้นเพราะว่าเราต้องมั่นใจถึงความสะอาดแล้วก็ในเรื่องของพวกอ่าสารปรุงแต่งในอาหารอะไรเงี้ยครับ
อืม ค่ะ อืม
ก็ยากพอสมควรเหมือนกันครับในการที่จะดูแลรักษาตัวเองให้ให้อ่าให้ได้ตามที่แพทย์บอกอย่างเงี้ยครับผม
ค่ะ แล้ววันที่เราได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในกองทุนครั้งนี้รู้สึกยังไงบ้างคะ
ผมก็รู้สึกดีนะครับกับการที่เรื่องราวของฟิล์มกับแม่นะครับจะได้เป็นกำลังใจให้หลายๆครอบครัวครับผมหลังจากที่โฆษณาได้ได้ออกอากาศไปแล้วครับก็ได้ได้พอจะทราบ
ค่ะ
feedback มาบ้างนะครับก็พบว่าเป็นกำลังใจให้กับหลายๆครอบครัวเลยเหมือนกันนะครับทั้งบางครอบครัวที่ลูกเป็นมะเร็งนะครับบางครอบครัวที่พ่อแม่เป็นมะเร็งอย่างเงี้ยครับเขาก็บอกว่าคลิปนี้ครับโฆษณาเนี้ยให้กำลังใจในการที่จะสู้ต่อไปครับผมแล้วก็อยากที่จะหายกลับมาบ้างครับ
อืม ค่ะนะคะซึ่งก็วันนี้นะคะก็ได้เรียนอยู่ใน
ครับผมตอนนี้เรียนการบินครับ
การบินแล้วโอ้โฮนะคะต้องบอกว่ายอดเยี่ยมมากๆเลยนะคะขอเป็นกำลังใจด้วยแล้วกันนะคะ
ใช่ครับ ขอบคุณครับ
ค่ะเอาละค่ะหลังจากที่เราได้ฟังความรู้สึกของน้องฟิล์มนะคะแล้วก็ทางด้านของคุณแม่น้องฟิล์มแล้วเรามานะคะฟังพลังแห่งรักที่ยิ่งใหญ่ของคุณแม่อีกหนึ่งท่านนะคะก็คือทางด้านของคุณแม่น้องวินกันบ้างดีกว่าค่ะเป็นยังไงบ้างคะ
ฮัลโหลค่ะก็ความรักของคุณแม่นะคะก็เป็นความรักที่ยิ่งใหญ่นะคะ ตอนที่เขาให้คีโมเราก็บอกเขาเสมอว่าวินเป็นกำลังใจของแม่เป็นหัวใจของแม่ถ้าหัวใจของแม่ไม่เข้มแข็งแม่ก็อยู่ไม่ได้นะครับเขาก็จะสู้นะคะวันที่คุณหมอเราได้ให้ยาคีโมจนครบ ครบคอร์สแล้วแล้วคุณหมอบอกว่าน้องวินหายแล้ววันนั้นเป็นวันที่เราบอกวินวินชนะสมชื่อนะลูก
ค่ะ ค่ะ
มันเป็นกำลังเป็นความรู้สึกที่คุณแม่ทุกคนรู้สึกว่า ชนะแล้วนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ขอบคุณ สำหรับคุณหมอแล้วก็โครงการวันนี้วันวันที่เรามาเจอกันกับคุณแม่คนอื่นๆก็รู้รู้ว่าทุกๆคนเจออะไรกันมาบ้างก็เป็นกำลังใจให้กัน
ค่ะ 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 ตอนนี้น้องวินแข็งแรงแล้ว
ใช่ค่ะ
นะคะ อยากฟังเสียงน้องวินหน่อยได้ไหมครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้ น่ารักมากเลย เป็นไงครับวันนี้น้องวินดีใจไหมครับ
ใจครับ
มีความสุขไหมครับ
ครับ
โอ้โห น่ารักมากๆเลยนะคะเอาละค่ะ นอกจากคุณแม่น้องวินแล้วในวันนี้นะคะ ก็ยังมีคุณแม่นะคะ พลังแห่งรักอีกหนึ่งท่านนะคะ ที่ตอนนี้ต้องเอาใจช่วยเลยนะคะ แล้วก็แน่นอนค่ะ วันนี้เราจะเป็นกำลังใจให้กับคุณแม่อีกหนึ่งท่านของเรา ทุกๆคนไปพร้อมๆกันนะคะ ก็คือคุณแม่ของน้องต้นน้ำนะคะ สวัสดีค่ะ นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะตอนนี้น้องต้นน้ำ
เอ่อตอนนี้ก็กำลังอยู่ในระหว่างการรักษาค่ะ แล้วก็ขั้นตอนนี้ก็แบบใกล้เสร็จสมบูรณ์ค่ะจากอาจารย์นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ตอนนี้ก็คือรอระยะผลถ่ายอะไรเงี้ยค่ะ ก็ถือว่าแบบ น้องเขาโชคดีมากที่
ค่ะ
เอ่ออยู่ในช่วงที่เป็นยุคที่เทคโนโลยีแบบทันสมัย
ค่ะ
อาจารย์หมอเก่งทุกท่าน
อืม
และก็ถึงแม้คุณแม่จะแบบ ไม่มีกำลังทรัพย์อะไรมาก แต่ก็ยังมีกองทุนที่ช่วยเหลือ
ค่ะ
กับเด็กที่ป่วยด้วยโรคถือว่าเป็นโรคร้ายแรงเลยอะไรเงี้ยค่ะ ต้องขอขอบคุณกองทุนนี้มากๆเลยค่ะ ที่ทำให้น้องได้มีโอกาสมีชีวิตที่จะเติบโต ไปในข้างหน้าอีกอนาคตนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณมากๆค่ะ
ค่ะ นะคะ วันนี้เราทุกๆคนก็จะเป็นกำลังใจให้กับคุณแม่น้องต้นน้ำด้วย แล้วก็น้องต้นน้ำด้วยนั่นเองนะคะ เอาละค่ะนะคะ สำหรับในวันนี้นะคะ เราต้องขอขอบคุณนะคะ สำหรับพลังแห่งความรักที่ยิ่งใหญ่ของคุณแม่ เชื่อว่าวันนี้ความรักของคุณแม่ค่ะ สามารถเอาชนะได้ทุกๆอย่างแม้แต่โรคมะเร็งนะคะ ซึ่งวันนี้แน่นอนนะคะ คุณแม่ทุกท่านก็มาอยู่ด้านบนเวทีกับเราแล้ว แน่นอนค่ะ วันนี้เรามีนะคะ ทางด้านของตัวแทนของลูกนะคะ ที่จะมาร่วมตอบแทนพลังแห่งรักที่ยิ่งใหญ่ของแม่นะคะ ที่ทำให้พวกเขาเนี่ยนะคะ มีวันนี้และวันที่หายจากโรคมะเร็งค่ะ วันนี้ทางด้านของน้องฟิล์มเอง แล้วก็น้องวินด้วยนะคะ มีนะคะสำหรับของขวัญที่จะมามอบให้กับคุณแม่พร้อมกับพวงมาลัยด้วยนะคะ ยังไงแล้วขอเรียนเชิญได้เลยค่ะ เอาละค่ะ นี่ก็จะเป็นนะคะพวงมาลัยพร้อมทั้งนะคะสำหรับแบรนด์รังนกแท้นะคะ ที่จะมอบให้จากใจ ของลูกน้อยค่ะ เอาละค่ะและนี่ก็เป็นภาพนะคะ ที่ตื้นตันนะคะของทุกท่านที่ได้รับชมกันไปเมื่อสักครู่นี้นะคะดังนั้นในวันนี้เองนะคะทางด้านของพลังแห่งรักที่ยิ่งใหญ่นะคะของคุณแม่ทั้งสามท่านในวันนี้ค่ะเราก็มีของที่ระลึกที่จะมามอบให้นะคะโดยทางด้านของคุณยาย่าอุรัสยานะคะ brand ambassador นะคะของแบรนด์ลังนกแท้ค่ะจะมอบแบรนด์ลังนกแท้นี้เพื่อตอบแทนนะคะพลังแห่งรักแท้ที่ยิ่งใหญ่ของคุณแม่ทั้งสามท่านด้วยนะคะเดี๋ยวเรียนเชิญได้เลยค่ะในโอกาสนี้เดี๋ยวเรียนเชิญทุกท่านนะคะแล้วก็คุณตุลนะคะลุกขึ้นนะคะเพื่อที่เดี๋ยวเราจะได้ร่วมนะคะมอบนะคะพลังแห่งรักนี้ให้กับคุณแม่ทั้งสามท่านด้วยค่ะ เอาละค่ะเริ่มต้นนะคะจากทางด้านของคุณแม่ ของน้องต้นน้ำก่อนเลยก็ได้ค่ะ
ไม่ได้เอาไส้มา
ขอเสียงปรบมือด้วยนะคะและเราทุกคนนะคะจะเป็นกำลังใจให้กับคุณแม่น้องต้นน้ำนะคะ
เก็บไส้อยู่ข้างหลังไม่มี
ท่านต่อมานะคะ
ใจมากเลยเห็นแล้ว
มอบให้กับทางด้านของคุณแม่ของน้องวินนะคะ น้องวินน่ารักมากเลยนะคะเรียบร้อยด้วยนะคะไม่ร้องไม่งอแงเลยนะคะเป็นเด็กเก่งมากๆเลยครับ
ครอบครัวเธอ
เย้ โอ้ น่ารักมากค่ะและที่ขาดไม่ได้เลยนะคะวันนี้ซึ่งเป็นเรื่องจริงนะคะจากภาพยนตร์นะคะที่ทางด้านของคุณแม่น้องฟิล์มและน้องฟิล์มนะคะก็มาอยู่กับเราด้วยนะคะวันนี้แบรนด์ลังนกแท้ค่ะขอมอบนะคะสำหรับแบรนด์ลังนกนี้ให้กับคุณแม่เนื่องในวันแม่ สิบสอง สิงหาคมที่กำลังจะมาถึงในอีกไม่กี่สัปดาห์นี้ด้วยนั่นเองนะคะและในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญทุกท่านนะคะได้ถ่ายภาพร่วมกันนะคะบริเวณด้านหน้าของเราตรงนี้พร้อมกับทางด้านของผู้บริหารนะคะคุณตุลของเราด้วยนั่นเองค่ะเรียนเชิญได้เลยนะคะประทับใจแล้วก็พลังของคุณแม่ที่มอบความรักให้กับคุณลูกในครั้งนี้จะถือได้ว่าเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่มากๆเลยทีเดียวนะคะซึ่งวันนี้นะคะก็ได้รับเกียรตินะคะจากทางด้านของคุณพุทธานะคะมาอยู่กับเราด้านบนเวทีด้วยซึ่งเป็นหนึ่งใน
เอาพวงมาลัยให้เขา
นะคะผู้บริหารนะคะของแบรนด์ลังนกแท้นั่นเองค่ะ
เอาหมอด้วยได้ไหม ขอคุณหมอด้วยได้ไหม
และขอเรียนเชิญนะคะผู้บริหารของเราอีกหนึ่งท่านนะคะจากแบรนด์ลังนกแท้ค่ะ
คุณหมอ
ให้เกียรติขึ้นถ่ายภาพร่วมกันในโอกาสนี้ด้วยนะคะขอเสียงปรบมือต้อนรับด้วยนะคะ
หมอไม่ใช่ผู้บริหาร
เอาละค่ะถ้าพร้อมแล้วนะคะเรียนเชิญพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านนะคะได้เก็บภาพความประทับใจนี้และแน่นอนค่ะนะคะในฐานะของนะคะ ปอยเองนะคะซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งคนนะคะที่ได้นะคะร่วมอยู่ในโครงการในครั้งนี้นะคะก็แน่นอนค่ะก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะคะมาร่วมนะคะในการบริจาคนะคะผ่านทางบัญชีกองทุนโรคมะเร็งในเด็กนะคะในพระอุปถัมภ์นะคะทางด้านของธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชนนะคะสาขาอ่อนนุชบัญชีออมทรัพย์นะคะเลขที่บัญชี หนึ่ง สาม สาม สอง ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ สอง สาม นะคะ ซึ่งโดยใบเสร็จนี้เนี่ยนะคะที่ทุกท่านได้ร่วมบริจาคกันไปก็สามารถที่จะนำไปลดหย่อนภาษีได้อีกด้วยนั่นเองนะคะ แล้วก็ทุกๆกระเช้าของแบรนด์ลังนกแท้ในวันแม่ปีนี้ สิบสอง สิงหาคมนี้ค่ะ ก็จะได้ร่วมนะคะสมทบทุนเพื่อที่จะช่วยเหลือนะคะผู้ป่วยมะเร็งในเด็กที่ยากไร้แล้วก็ด้อยโอกาสทั่วประเทศไทยเลยนั่นเองนะคะ ซึ่งนอกจากที่เรานั้นนะคะจะเป็นการนำแบรนด์ลังนกแท้นะคะที่จะมอบในการบำรุงกำลังกายของท่านให้มีรอยยิ้มในทุกๆวันแล้วนะคะ ที่สำคัญยังได้มีโอกาสร่วมทำบุญนะคะกับกองทุนโรคมะเร็งในเด็กในพระอุปถัมภ์ในครั้งนี้ด้วยนะคะ ซึ่งถือได้ว่าเป็นโครงการที่ดีมากๆเลยทีเดียวแล้วก็อยากจะเชิญชวนชาวไทยทุกๆท่านนะคะได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งนะคะแล้วก็ร่วมบริจาคกันสำหรับในโครงการครั้งนี้ยังมีน้องๆอีกหลายคนค่ะที่ยังรอคอยนะคะสำหรับการบริจาคในครั้งนี้เพราะว่าการรักษาโรคมะเร็งนะคะก็ต้องมีค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างสูงมากไม่ว่าจะเป็นเรื่องของค่ารักษาค่ายานะคะแล้วก็รวมไปถึงนะคะทางด้านของเทคโนโลยีทางการแพทย์ที่จะต้องใช้ในการตรวจด้วยนั่นเองค่ะ ซึ่งแน่นอนนะคะสำหรับใน ปีนี้นะคะวันแม่ของเราเนี่ยนะคะก็ยังจะมี นะคะทางด้านของแบรนด์ลังนกนะคะ ใน รูปแบบนะคะที่ Limited Edition ด้วยนะคะซึ่งมีจำนวนจำกัดนะคะก็สามารถที่จะไปเลือกซื้อได้นะคะที่ ศูนย์การค้าชั้นนำนะคะหรือว่าห้างสรรพสินค้าชั้นนำนะคะให้กับคุณพี่สื่อมวลชนทุกท่านนะคะสามารถเก็บภาพความประทับใจในครั้งนี้ได้เลยนะคะกับโครงการดีๆแบบนี้หวังว่าทุกท่านนะคะจะร่วมเป็นส่วนหนึ่งนะคะในการคืนชีวิตใหม่ให้กับหนูน้อยโรคมะเร็งในเด็กนะคะเราจะมาร่วมสร้างปาฏิหาริย์นะคะการให้ชีวิตใหม่จากแม่นะคะกับแบรนด์ลังนกแท้กันเลยดีกว่านะคะซึ่งตอนนี้เชื่อว่าทุกท่านเองนะคะได้เห็นนะคะภาพยนตร์โฆษณาแล้วเนี่ยนะคะก็คงได้รู้สึกเหมือนอย่างออยเช่นเดียวกันนะคะว่าน้องๆเองเนี่ยนะคะก็มีความที่อดทนน้อยกว่าผู้ใหญ่ดังนั้นเนี่ยแน่นอนว่าเมื่อน้องๆต้องเจอเจอกับโรคร้ายเหล่านี้แล้วเนี่ยแน่นอนว่าความอดทนของคุณแม่ที่ได้ดูแลลูกเนี่ยโอ้โหต้องบอกเลยนะคะว่าเป็นพลังแห่งรักที่ยิ่งใหญ่จริงๆนะคะดังนั้นเราอยากจะเชิญชวนทุกๆท่านค่ะมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในโครงการครั้งนี้นะคะซึ่งกองทุนโรคมะเร็งในเด็กในพระอุปถัมภ์นะคะของพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสนะคะก็ได้นะคะจัดตั้งโครงการในครั้งนี้ด้วยนะคะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยนะคะโครงการนี้เนี่ยก็มีมาอย่างยาวนานแล้วนะคะแล้วก็ในปีนี้เราจะกลับมาบุกเบิกอีกครั้งหนึ่งนะคะเพื่อที่จะเชิญชวนทุกท่านค่ะมาร่วมสมทบทุนกันในครั้งนี้ค่ะโอเคเอาละค่ะสำหรับตอนนี้ก็ เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับพี่ๆสื่อมวลชนได้เก็บภาพแล้วนะคะ วันนี้ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับพลังแห่งรักของคุณแม่ด้วยนั่นเองนะคะ ต้องขอขอบพระคุณด้วยนะคะสำหรับทางด้านของคุณตุลนะคะผู้บริหารของเรานะคะคุณพุทธานและผู้บริหารจากแบรนด์รังนกแท้นะคะ ต้องขอขอบพระคุณค่ะแบรนด์ Love Ambassador ของเราด้วยนะคะคุณยาย่าอุรัสยา แล้วก็คุณแม่นะคะน้องวิน คุณแม่น้องฟิล์มแล้วก็คุณแม่น้องต้นน้ำด้วยนั่นเองนะคะซึ่งแน่นอนค่ะวันนี้ทางด้านของพี่ๆสื่อมวลชนนะคะที่ได้มาร่วมภายในงานครั้งนี้นะคะ ก็ฝากในการประชาสัมพันธ์พิเศษแล้ว